พอปิดตาปิดปากปุ๊บอืม
อ่าปิดปากปึ้งฟึบนะฮะแล้วพอดอกพอดอกพอดอกที่สองเขาจะขยับมันมันเหมือนจะอัตโนมัติอ่ะ
อืม อืม
เออแล้วก็หัวเราะค่อยนั่นตึงแล้วก็
ไม่ได้กลัว แต่มันไม่ใช่เวลา
หาใช่เวลาไม่
โอ้ อันนี้คือฝีมือของ
<laughs>
อืม
หอมจริงหอมจังหอมจริงหอมจัง
หอมอย่างเดียวหรือเปล่า
ผัด ผัดจริงจังมาก
ใช่ค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ เอาขึ้นได้เลยค่ะ
ผมว่าขายได้เลยนะเนี่ย
ถามพี่เบลให้ใครชิมคะ
เป็นไงคะ
กะเพรา
อะไรคะ
เตาอั้งโล่
ให้ใครชิมคะ
พี่โป๊ปค่ะ
เออ ไหนไปไหนแล้ว
เห็นแมลงวันตอมเต็มเลย น่ากินใช่ไหม ต้องหิวแล้วนะ
อินเสิร์ตเลย
กลิ่นมันได้เลยอ่ะ
เอาขึ้นก่อนค่ะเผื่อจะกินได้
พี่โป๊ปเมื่อกี้พี่เบลบอกว่าเขาจะผัดให้พี่โป๊ปกินนะ เขาผัดเองเลยนะ
ไม่กิน กินไม่ลง
ทำไมอ่ะใส่น้ำปลาไปตั้งกระบวยหนึ่งเนี่ย